สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ ก็ เจอกันประจำแหละ นะครับถ้าผมมีเวลา นะครับผมก็จะมาทุกวันนะครับแต่ถ้าติดธุระก็อาจจะห่างไปบ้างวันสองวันเต็มที่นะครับไม่เกินนั้น นะฮะ ฉะนั้นก็ ในการเล่นพระนะครับเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า หลักๆในการเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นะประสบการณ์ก็สำคัญพิมพ์พระเนื้อพระทุกอย่างสำคัญไปหมด นะครับ เราก็ต้องเล่นในสิ่งที่เราคิดว่า เรารู้เราชอบ นะครับ เล่นในสิ่งที่คิดว่าเรารู้เราชอบว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่า โอเคไหมอะไรประมาณนี้ นะครับพระเครื่อง นะครับมีหลายที่หลายกุมีหลายเกจิอาจารย์ยุคเก่า นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงเนื้อว่าน นะครับเนื้อโลหะต่างๆนะครับเราต้องมาแยกแยะนะฮะขนาดดินอย่างเดียวก็ยังต้องแยกว่าดินดินอย่างนี้ที่ไหน นะครับ ดินอย่างนี้ที่ไหนดินละเอียดดินหยาบ นะครับจริงๆแล้วการแยกแยะพระก็จะพิมพ์เขาก็จะเป็นตัวบ่งบอกอยู่แล้วว่า แบบนี้อะไรยังไงนะครับยกเว้นพระบางที่นะครับอาจจะมีเอกลักษณ์ใกล้เคียงกัน นะครับเอกลักษณ์ใกล้เคียงกันบางทีก็แยกยากหน่อยก็มีนะครับแยกยากหน่อยก็มี นะครับแต่ทุกอย่างก็อยู่ที่ประสบการณ์นั่นแหละนะครับทุกอย่างก็อยู่ที่ประสบการณ์ นะครับอ่าไหนมาดูกันนะครับวันนี้ผมจะมีพระอะไรมาพูดให้ฟังบ้างนะครับมาให้ชมบ้าง นะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะฮะนะครับ มีหน้าที่หาพระมีหน้าที่เอาพระให้หลายๆท่านมาดูมาชมกัน นะครับเราก็ทำตามสิ่งที่เรา เห็นเราชอบเราคิดไป นะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่ง นะครับพระกิ่งองค์นี้ถามว่าสวยไหมสวยครับ แล้วก็อยู่ในตลับเงิน นะครับศิลป์แบบนี้มีหม้อยาแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าพระกิ่งแน่นอน นะครับพระกิ่งองค์นี้ผมก็ต้องตีลงทางวัดสุทัศน์ นะครับก็ต้องตีลงทางวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์ก็จะมีที่โด่งดังหน่อยก็สังฆราชแพรนะกับเจ้าคุณศรีสน นะครับนะสองเกจินะครับสองคณาจารย์นะนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในการสร้างพระกิ่งของวัดสุทัศน์ นะครับพระกิ่งเนี่ยนะครับพุทธคุณพระกิ่งเนี่ย นะครับหลักๆเลยนะฮะหลักๆเลยก็ เด่นเกี่ยวกับทางด้านรักษาโรค เด่นเกี่ยวกับชื่อเสียงอำนาจ ทำอะไรก็มีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ แล้วก็ยังถือว่ารูปร่างของพระเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไง ปราณีตเรื่องความสวยนะครับก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมอีก นะครับหลายๆอย่างนะครับ ทำให้พระกริ่งนะครับมีชื่อเสียงมากนะฮะในการในการเล่นหานะครับในการเล่นหา นะครับ ก็เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าไงถ้าเกี่ยวกับการรักษาโรคก็ต้องทำให้สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมฮะสุขภาพแข็งแรง นะครับก็จะมีอายุยืนยาวนะครับทุกอย่างก็จะเป็นองค์ประกอบรวมๆกันไป นะครับพอรวมกันไปเสร็จทีนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า อ๋อ นะครับ เอ่อพอพอสุขภาพแข็งแรงก็อายุยืนทำให้พระทำให้พระเหมือนกับ เอ่อ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ พุทธคุณหลายๆอย่างรวมๆกันอยู่ในนั้นนะ นะครับนี่คือพระกิ่งนะครับอย่างนี้ตีเป็นกิ่งวัดสุทัศน์ นะครับอย่างนี้ตีเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะแล้วก็ตลับเงินนะนี่ตลับเงินหนาๆเลยนะฮะนี่ตลับเงินหนาๆเลย นะครับผมล้างเรียบร้อยนะครับตลับพวกนี้ผมล้างเรียบร้อยเลย นะครับกิ่งวัดสุทัศน์ฮะ นะครับเจ้าคุณศรีสน นะครับเจ้าคุณศรีสนนะฮะ องค์นี้ องค์นี้เป็นพระใหญ่ นะครับองค์นี้เป็นพระใหญ่ ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระโคนสมอ นะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าพระโคนสมอนะครับ นะครับพิมพ์นาคปกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถามว่าทำไมพระโคนสมอ ทำไมก็ถึงเรียกพระโคนสมอ นะครับคือผมต้องกล่าวกล่าวกลับไปก่อนว่า เอ่อตั้งแต่ ในการดูพระเนี่ยนะครับพระแบบนี้นะฮะนะครับจะเป็นศิลปะของอยุธยา นะครับแสดงว่าพระโคนสมอเนี่ยนะฮะที่ที่เจอในกู่วังหน้าเนี่ย นะครับแล้วก็เขาที่เขาที่เขาเป็นชื่อโคนสมอเนี่ยเขาเพราะเขาเอาพระพบเจอพระจำนวนมาก นะครับ พบเจอพระจำนวนมากแล้วเขาเอามาวางไว้ณโคน ต้นสมอ นะครับซึ่งอยู่ในพระราชวัง นะครับบางท่านบอกโคนสมอวังหน้าใช่ฮะ นะครับก็คือแต่คือจริงๆแล้วพระโคนสมอที่อยู่วังหน้าเนี่ย นำไปจาก อยุธยานะครับตั้งแต่ตั้งแต่ในสมัยของ รัชกาลในสมัยของรัชกาลที่หนึ่งนะครับที่ท่านได้ย้ายเมืองหลวงนะนะครับที่ท่านได้ย้ายเมืองหลวงนะ นะครับก็นำพระไปด้วยนะครับนำพระไปด้วยก็เลยทำให้ พระโคนสมอเนี่ยนะฮะนะครับไปแตกกุที่ ที่ กรุงเทพนะครับไปแตกกุที่กรุงเทพ นะครับ เนาะ กูวังหน้านะครับที่เรียกกันว่าวังหน้านั่นแหละ นะครับ ฉะนั้นนะครับ แต่ถามว่าอยุธยามีไหมอยุธยาก็ยังมีฮะนะครับอยุธยาก็ยังมีนะครับแต่จริงๆแล้วพระพระชุดนี้นะครับ ก็เอาไปจากอยุธยานั่นแหละนะครับเอาไปจากอยุธยานั่นแหละตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะครับเนาะก็เลยทำให้เป็นพระที่ เก่า นะครับเป็นพระที่เก่าแล้วดูแบบเข้มขลังนะ นะครับท่านดูเนื้อพระฮะนะครับเนื้อพระดูแบบ มีความเก่ามีธรรมชาติ นะครับมีความเก่ามีธรรมชาติแล้วท่านดูตลับที่เขาพวกนี้เป็นตลับสั่งตัดนะฮะเนี่ยตลับใบเบอร์เริ่มเลย สมัยก่อนเนี่ยนะครับ นะครับพระคุณสมอเนี่ยนะฮะเมื่อประมาณพุทธศักราชนะครับสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมีการเช่าหากันในราคา องค์ละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถือว่ามีราคาสูงมากนะ นะครับเพราะถือว่ามีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งบ้างนะนะครับผมก็ณสมัยนั้นก็ ไม่รู้ว่ารางวัลเขามีมูลค่าอะไรเท่าไหร่นี่ก็ไม่รู้ นะครับ ก็เลยทำให้ พระโคนสมอมีราคาค่อนข้างมาก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยเอ่อหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับก็ถือว่าแพงอ่ะ นะครับส่วนจะถูกรางวัลอะไรนี่ไอ้นี่เขาเขาเขียนตามตำราเข้ามาผมก็ไป อ่านไปเจอมานะครับก็มาเล่าให้ฟัง นะครับฉะนั้นนะครับก็จะเด่นเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภ นะครับคงกระพันชาตรีด้านมหาอำนาจด้านแคล้วคลาด นะครับนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่แล้วนาคปกนี่ก็ปกป้องคุ้มครองป้องกันอยู่แล้วฮะ เป็นพระที่ ทุกวันนี้เขาคงน้อยคนที่จะห้อยพระใหญ่ขนาดนี้นะครับน้อยคนที่จะห้อยพระใหญ่ส่วนใหญ่ก็ตั้งไว้บูชาแต่ผมก็ยังเคยเห็นก็ยังเคยเห็นเซียนยุคเก่าห้อยกันอยู่นะ นะครับก็ยังเคยเห็นบางท่านก็ชอบห้อยพระใหญ่ๆนะครับท่านก็บอกว่าห้อยใหญ่ๆดีนะครับองค์เดียวก็คุ้มเลยนะฮะ <laughs> แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบ นะครับก็เป็นพระอยู่ในสมัยของเอ่ออยุธยา นะครับพระโคนสมอ นะครับองค์นี้ก็ตลับพุกเหมือนกัน นะครับองค์นี้ก็ตลับพุกเหมือนกันแต่องค์นี้เป็นเนื้อชินนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อชิน นะครับถ้าเป็นพระแบบนี้นะครับถ้าเป็นพระแบบนี้ผมจะดูเป็น เขาเรียกเป็นพระนาคปกกุพะงั่ว นะครับพระนาคปกกุพะงั่วฮะ นะครับผมตีทางนั้นนะผมตีทางนั้นนะครับพระนาคปกกุพะงั่วเนี่ยนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกแล้วฮะคือเราเราต้องเข้าใจว่า เอ่อพระจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะอยุธยาเนี่ยนะครับเป็น เอ่อ เคยเป็นเมืองหลวงของเราเหมือนกันนะครับฉะนั้นความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไม่ธรรมดา นะครับความเจริญรุ่งเรืองของอยุธยาในอดีตไม่ธรรมดานะครับ การสร้างพระอะไรเนี่ยนะฮะมีเยอะมาก นะครับการสร้างพระอะไรมีเยอะมากนะฮะถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า พระนาคปกนะครับ พระนาคปกกู่พระงั่วนะครับ เป็นเป็นพระเนื้อชินนะฮะที่เป็นศิลปะของขอม อย่างนี้เขาเรียกว่าศิลปะขอม นะครับ ก็ พระนาคปกกู่พระงั่วหรือบางท่านเรียกว่าพระปกพระงั่วนะความจริงก็ ไม่ได้ขุดที่กุหรือเจดีย์วัดพระงั่วหรอกฮะนะครับแต่เป็นพระที่ เอ่อพบเจอที่กุวัดมหาธาตุ นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วที่เรียกกันว่า กุพระงั่วเนี่ยก็เนื่องจากวัดแห่งนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนขุนหลวงพระงั่วนะครับก็เลยเรียกกันเป็นกุพระงั่ว นะครับวัดมหาธาตุพระนครศรีอยุธยา นะครับก็พุทธคุณพุทธคุณถ้าเป็นเนื้อชินเนี่ยนะครับผมบอกเลย สายเหนียวนี่ไม่เป็นสองรองใคร นะครับสุดยอดนะครับสุดยอดเลยสายเหนียวนี่นะครับไม่เป็นสองรองใคร นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้นะนะครับน่าใช้สำหรับคนที่ชอบห้อยพระองค์ใหญ่ๆหน่อย นะครับก็พอใช้นะนะครับส่วนตัวผมก็ชอบนะ นะครับแต่ก็เรื่องหนักไหมก็จะมีหนักบ้างนะเพราะว่าเป็นพระเนื้อชินองค์ใหญ่นะครับพระนักปกก็จะคุ้มครองป้องกันนะครับคุ้มครองป้องกันฮะนะครับแล้วเนื้อชินก็คือชนะนะครับทำอะไรก็มีชัยชนะนะครับสายเหนียวคงกระพันชาตรี นะครับปกพระงั่ว นะฮะพระนาคปกพระงั่ว นะครับ ถ้าองค์นี้ทักษิณแบบนี้นะครับผมคงต้องตีลงไปทางเชียงแสน นะครับผมคงต้องตีลงไปทางเชียงแสน นะครับเพราะว่าเพราะว่าสิ่งเขาเป็นคล้ายๆกับใบข้าวประมาณอย่างเงี้ย นะครับ เนาะฉะนั้นนะครับพระเอ่อพระเชียงแสนเนี่ยนะครับเป็นพระที่ เป็นพระที่เก่านะ นะครับเป็นพระที่เก่า นะครับแล้วเป็นพระเนื้อชิน นะครับเป็นพระเนื้อชินฮะนี่ก็ตลับเงินหนาๆเลย นะครับตลับเงินหนาๆเลยนะฮะนะครับนี่ก็ตลับเงินหนาปักเลย นะครับพระ เชียงแสนนะครับ พวกนี้จะเป็น ถามว่าจะเด่นทางไหนถ้าว่าเนื้อชินเนี่ยนะครับก็จะเด่นเกี่ยวกับพุทธคุณก็คล้ายๆกันชินคือชนะ นะครับชินคือชนะฉะนั้นนะฮะฉะนั้นในการ ในการสร้างพระเนี่ย นะครับผมถือว่า พวกพระเนื้อชินพวกพระสมัยก่อนสมัยเก่าเนี่ยหลักๆเลยนะฮะนะครับเดินนำหน้ามาเลยนี่คือสายเหนียวคงกระพัน นะครับที่เดินนำหน้ามาเลยนี่คือสายเหนียวคงกระพัน นะครับสำหรับพระเนื้อชินนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาแยกให้ได้ว่าอย่างเงี้ย จะตีลงที่ไหนอย่างเงี้ยจะไปลงที่ไหน นะครับประมาณนั้นประมาณนั้น นะครับถ้าอย่างนี้ผมตีลงทางเชียงแสนนะครับผมตีลงทางเชียงแสน นะครับ องค์นี้ฮะ องค์นี้ก็เป็นโซนอย่างนี้เราเราหนีไม่ได้เลยถ้าเป็นพระอย่างเงี้ยนะครับโซนอย่างนี้เขาเรียกว่าพระซุ้มก่อผมได้มาอย่างนี้นะนะครับแล้วก็นี่เป็นตลับเงินเก่าตลับเงินเก่าตลับเงินหนาด้วย นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้นะฮะ นะครับเขาก็จะตีลงไปทางเอ่อ กู่นครไทย นะครับเขาจะตีลงทางกู่นครไทย นะครับ เพราะว่า เอกลักษณ์ของแต่ละที่แต่ละกุก็ไม่เหมือนกัน นะครับ เอกลักษณ์ของแต่ละที่แต่ละกุไม่เหมือนกันนะนะครับหรือเราจะตีลงทางกำแพงเพชรได้ไหม นะครับ ถ้าถามผมนะผมสันนิษฐานว่าในการสร้างก็คงจะอายุก็คงจะไล่เลี่ยกันเพราะว่า ไม่ได้หนีกันมากอะนะครับไม่ได้หนีกันมากนะครับอันนี้คล้ายๆกับทรงเครื่องฮะคล้ายๆกับทรงเครื่องนะครับคล้ายๆกับทรงเครื่องก็พูดง่ายๆก็เป็นพระซุ้มกอ นะครับก็เป็นพระซุ้มกอเหมือนกันนี่แหละ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมเห็นเขาตีลงทางกู่นครไทยนะ นะครับผมเห็นเขาตีลงทางกู่นครไทย นะครับคือจริงๆแล้วในการสร้างพระแต่ก่อนเนี่ย นะครับในการสร้างพระแต่ก่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้ว ก็จะไม่ค่อยมีเกี่ยวกับพระสงฆ์หรอกฮะนะครับในการปลุกเสกในอะไรก็จะเป็นเกี่ยวกับฤาษี นะครับ สมัยก่อนแห่ง ราชวงศ์สุโขทัยเนี่ยนะครับผมต้องพูดอย่างนี้นะนะครับจะมีฤาษี จะมีฤาษีสามตนที่มีฤทธิ์นะฮะจะมีฤาษีพิลาไลยฤาษีตาไฟฤาษีตาวัว นะครับ ก็ถือว่าสามฤาษีนี่แหละเป็นผู้นำในการสร้างพระซุ้มกอ นะครับที่ที่เขาเรียกว่าซุ้มกอนี่ก็เหมือนกับกอไก่เนี่ยครับนะครับซุ้มกอ นะครับก็เหมือนกับกอไก่ยังเรียกว่าพระซุ้มกอ นะครับก็จะมี พระซุ้มกอเขาจริงๆก็จะมีพวกพิมพ์ใหญ่มีกระหนกไม่มีกระหนกพิมพ์กลางพิมพ์ขนมเปี๊ยะอะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไป นะครับองค์นี้ก็ตีเป็นพระซุ้มกอนั่นแหละนะครับก็ตีเป็นพระซุ้มกอนะครับแล้วก็เก่านะผมส่องดูเก่าอยู่ นะครับแล้วก็ เป็นตลับเงินเขาใส่ตลับเงินมาอย่างนี้เลยนะฮะเขาใส่ตลับเงินมาอย่างนี้เลยผมมีหน้าที่มาล้างแล้วผมก็ใส่คืน นะครับซุ้มกอมีกูเราไม่จน นะครับกูนครไทย นะครับ นี่ก็เป็น ล็อกเก็ตเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า นะครับล็อกเก็ตเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับล็อกเก็ตเป็นล็อกเก็ตเงินอยู่แล้วครับล็อกเก็ตเงิน นะครับแล้วก็ยังมาใส่ตลับเงินด้วยนะเอามาใส่ตลับเงินด้วยเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่ เอ่อเราเห็นประจำอยู่แล้วนะครับตามศูนย์ราชการทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น ศาลากลางไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับนะฮะ นะครับผมผ่านประจำก็ยกมือขึ้นตลอดนะครับยกมือขึ้นไหว้ท่านตลอดอยู่แล้วนะครับ เนาะฉะนั้นนะฮะ พระสยามินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนโมพุทธายะปิยมะมะนะโมพุทธายะเนี่ยนะครับ เป็นคาถาที่ เอ่อเอาไว้บูชาเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับสำหรับท่านที่นับถือ นะครับเสด็จพ่อก็ กราบไหว้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับไม่ว่าโชคลาภความร่ำรวย นะครับ คือท่านเป็นสมมุติเทพนะครับฉะนั้นฉะนั้นบางทีก็การกราบไหว้สมมุติเทพก็อาจจะเร่งเกี่ยวกับ สิ่งที่เราจะได้อะไรประมาณนี้คือความเชื่อนะคือความเชื่อ นะครับนี่ก็เป็นล็อกเก็ตเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเป็นล็อกเก็ตเงินนะครับเป็นล็อกเก็ตเงินนะ ล็อกเก็ตเงินแล้วก็ ใส่ตลับเงินด้วยนะครับสองต่อเลยนะครับล็อกเก็ตเงินแล้วก็ใส่ตลับเงินด้วย นะฮะเป็นอะไรที่สุดยอดอะ <laughs> ไม่ธรรมดา นะครับสอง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 ต่อเลยพระพิฆเนศ นะครับองค์นี้เป็นพระพิฆเนศฮะเป็นเนื้อชินเหมือนกันถ้าเป็นศิลปะอย่างนี้นะครับศิลปะอย่างนี้ผมดูเป็นทางลพบุรี คือคือเราเราเราต้องเข้าใจก่อนนะครับศิลปะของพระพิฆเนศนี่มีหลายที่มากสายใต้ก็มีนะครับสายภาคกลางก็มี นะครับสายใต้ก็มีสายภาคกลางก็มีพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะครับอย่างเงี้ยผมตีลงทางลพบุรีนะฮะนะครับเพราะว่าศิลป์เขาเป็นอย่างเงี้ย นะครับลพบุรีนี่ก็เป็นโอ้โหอายุพระไม่ธรรมดานะฮะ นะครับพวกพระเนื้อชินเนี่ยลพบุรีก็มีชื่อเสียงมากเลย ราคาแพงมากนะครับแล้วองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินนี่เป็นงานเลี่ยมเงินแท้นะครับ นี่เป็นงานเลี่ยมเงินแท้นะ พิฆเนศคือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ หาไว้ติดตัวฮะหาไว้ติดตัวนะครับมีองค์เล็กองค์ใหญ่ก็หาไว้ติดตัว นะครับไม่เสียหายหรอกครับไม่เสียหายนะฮะฉะนั้น ฉะนั้นนะครับในการ ในการเล่นพระในการ ศึกษาพระเนี่ยนะครับพยายามนะครับหาพระหลากหลาย เอาไว้ติดตัวเรานะครับ อย่างน้อยก็เป็นเหมือนกับที่พึ่งทางใจแหละนะครับเป็นกับเป็นเหมือนกับที่พึ่งทางใจ นะครับอุ้ยเล่าไปนิดเดียวเองนะครับสิบเจ็ดนาทีกว่าละ อ่ะก็คงเอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมก็แต่ละคลิปผมไม่อยากให้ ยาวมากนะครับผม เอาไปเล่าเล่าต่อๆกันหลายๆคลิปนะครับผมชอบอย่างนั้นนะผมชอบอย่างนั้น นะครับอ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกับผมใหม่ อย่างไรแล้วนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผิดพลาดอย่างไรนะฮะเซียนตัวใหญ่นะครับก็ไม่ใช่ผู้รู้ทุกอย่างอะไรขนาดนั้นบางทีก็จะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับผมต้องขอโทษขออภัยมาณตรงนี้ด้วย นะครับ คลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับอุ้ยสุดท้ายนี้นะครับต้องอวยพรก่อน ขอให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ